เรื่องโทรศัพท์ iPhone ที่ซื้อแจก 111 เครื่องเนี่ยนะคะมันกลายเป็นประเด็นที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์กันว่า เขาก็มีโทรศัพท์ของเขาอยู่แล้วและทำไมต้องซื้อ iPhone แล้วใช้เงิน 2,600,000 กว่าบาทเนี่ย
แจก
ไปแจกเขาอีกแล้วช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยมันเหมาะมันควรไหมที่จะต้องเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ให้กับ
อืม
ข้าราชการเหล่านี้ซึ่งเงินเดือนเองเนี่ยก็เดือนนึงก็4-5 หมื่น
ฮะ
มันไม่เหมาะไม่ควรเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้เนี่ยคุณณัฐริยาทวีวงศ์นะคะที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของการจัดซื้อโทรศัพท์ iPhone 111 เครื่อง งบประมาณ 2,681,355 ล้านบาท 2.6 ล้านนะคะก็บอกว่า ขอชี้แจงถึงกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างโทรศัพท์โดยการจัดซื้อนี่เป็นการจัดซื้อครุภัณฑ์ให้คุณเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะ
ครับ
ว่า อย่างเวลาเขาซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ย
อืม
คอมพิวเตอร์มันก็จะมีอายุการใช้งานของมันอยู่
ฮะ
นะคะอย่างเช่นคอมพิวเตอร์1เครื่องมีอายุการใช้งาน5ปี
คือมันล้าสมัยแล้ว
พอมัน5ปีเนี่ยมันล้าสมัยแล้วก็ต้องมีการจัดซื้อใหม่
อืม
เช่นเดียวกันโทรศัพท์เนี่ยมันก็มีอายุการใช้งานของมันเพราะว่าเข้าข่ายว่าเป็นครุภัณฑ์นะคะมีอายุการใช้งานแล้ว
ครับ ฮะ
iPhone ล็อตเดิมที่ซื้อไปเนี่ยมันเป็น iPhone 7 ซึ่งมันผ่านมา4ปีแล้วนะคะ
ครับ
มันก็จะหมดอายุการทำงานของมันจึงต้องมีการตั้งงบประมาณในการจัดซื้อใหม่เช่นเดียวกัน
อืม อืม
นะคะซึ่งก็ได้มีการดำเนินการจัดซื้อไปเนี่ยทั้งหมด111 เครื่องนะคะ จำนวน 80 กว่าเครื่องนำให้กับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการเพื่อใช้งานเช่นประสานงานวิปรัฐบาลประสานงานกับสสนะคะแล้วก็ iPhone 7 ที่ใช้อยู่ก่อนหน้านั้นก็มีสภาพชำรุดและขอให้เข้าใจว่าครุภัณฑ์ที่สำนักเลขาตั้งงบมาเพื่อดำเนินงานของงบจากสภาในหมวดครุภัณฑ์เป็นความจำเป็นที่เจ้าหน้าที่จะต้องใช้ส่วนอีก 23 เครื่องเนี่ยแจกจ่ายกับผู้ใหญ่ที่เข้ามาทำงานอย่างข้าราชการทางการเมืองแต่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านไม่รับ
อืม
และก็ผู้ใหญ่อีกหลายคนก็ไม่รับด้วยทีนี้ประเด็นหนึ่งที่ต้องชี้แจงก็คือว่าคนไปมองว่ามีการทุจริตกันเกิดขึ้นหรือเปล่าในการจัดซื้อโทรศัพท์
อืม
ทั้งหมด 111 เครื่องเนี่ยนะคะก็มีการไปตรวจสอบว่าสำหรับ
ครับ
iPhone 12 ที่จัดซื้อนั้นเนี่ยมี2ขนาดความจุนะคะคือ128 กิก 23 เครื่องราคาต่อหน่วยต่อเครื่องอยู่ที่ 26,440 บาทขนาด 64 กิก 88 เครื่องราคาต่อเครื่องคือ 24,570 บาททีนี้พอเขาไปตรวจสอบนะคะไปเช็คในเว็บไซต์ Apple Thailand พบว่าปัจจุบันราคาขาย iPhone 12 ขนาด 128 กิกอยู่ที่เครื่องละ 27,900 บาท
อืม
แล้วก็ iPhone 12 ขนาด 64 กิกอยู่ที่เครื่องละ 25,900 บาทซึ่งนั่นเท่ากับว่าราคาที่จัดซื้อเนี่ยราคาถูกกว่า ราคาถูกกว่าราคาท้องตลาดทั่วไปแต่ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถูกกว่ากันมากนะเพราะคงจะไม่สามารถที่จะตัดราคามาได้มากขนาดนั้นได้เนี่ยแต่ว่า
ครับ ฮะ
ข้อครหาเรื่องของการทุจริต
ไม่มี
ไม่มีจบไปเพียงแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
อ่า
น่าจะเป็นที่อารมณ์ของผู้คนมากกว่า
คือเรื่องนี้นะเข้าใจได้เลยนะ
ค่ะ
คืออาจจะไม่ถูกที่ถูกเวลา
ค่ะ
คือหนึ่งเนี่ย ที่ทางที่ปรึกษาออกมาเคลียร์เพราะว่าหนึ่ง เรื่องการจัดซื้อระดับงบ2 ล้านกว่าเนี่ยนายกไม่ได้เกี่ยวข้องหรอก
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของหน่วย นะ
แล้วมันเป็นช่วงเวลาที่ต้องมีการจัดซื้อ
แล้วพูดตรงๆก็คือในระบบราชการเนี่ยไอ้ของคุณลูกพันธุ์พวกนี้เขาก็ซื้อกันปกติเพียงแต่ว่าอารมณ์สังคมเนี่ย
ค่ะ อืม
พอหลุดออกไปปุ๊บมันก็แหมระดับนี้มันต้องซื้อเองได้แล้วทำไมต้องมาซื้อแจกกันอะไรประมาณอย่างนั้น
ค่ะค่ะ
นะฮะนี่เขาก็ชี้แจงมานะฮะ
คุณลองนึกถึงว่าเวลาที่เขาจัดซื้อคอมพิวเตอร์ใช้ในสำนักงานนะคะ
อ่า
ตัวคุณเองคุณก็น่าจะมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอะไรส่วนตัวของคุณอยู่แต่ว่าพอมาใช้ของที่สำหรับการทำงานเนี่ยมันก็ต้องมี
ฮะ ฮะ
ของสำนักงานที่ต้องดำเนินการจัดการ
ที่สำคัญคือบางคนจะบอกว่านายกแจก iPhone ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วก็นายกก็ไม่ได้สั่ง
นะคือหน่วยงานนะเขาซื้อหน่วยงานเขาซื้อแจกตามตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และไม่ใช่ให้เลย
ค่ะ
พอคุณนันทิยาพ้นตำแหน่งนี้ไปเนี่ยเครื่องก็จะเป็นของอีกคนหนึ่งที่เข้ามารับตำแหน่ง
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ทีนี้พอมันมีประเด็นนี้ขึ้นมาเนี่ยทางมูลนิธิกระจกเงา
ฮะ
ก็ได้ถือโอกาสนะคะว่าโทรศัพท์เครื่องเก่า111เครื่องถ้าหากว่ามันใช้ได้อยู่เนี่ยก็ขอให้กับเด็กๆเพราะว่าในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา
ฮะ
มีเด็กอีกเยอะมากนะคะที่เรียนออนไลน์ไม่ได้
ครับ
ทีนี้ทางสลน.สำนักเลขาก็ตอบรับแล้วนะคะ
ทำหนังสือมาเดี๋ยวจะจัดการให้ประมาณนี้นะครับ
ค่ะ